มาจ้ะเพื่อนๆ มายามกุ้งกันเนาะค่ะ ยามกุ้งที่เราได้ดักไว้นะคะเพื่อนๆ มาดูซิ ติดหรือเปล่า หมานบ่น้อ
มันไม่มีไม้อะ
ก็หนูบอกแล้วไง ว่าให้เอาอะไรมัดอะ
มัดไม่ได้
น้าก็ต้องเหยียบน้ำลงไปสิ
เดี๋ยวหรอวะ
<laughs>
ไม่มีไม้ไผ่เหรอ
แล้วไม้ที่อันนั้นเอาไว้ไหน
เนี่ย มันเข้าไม่ได้มันใหญ่เกิน
เห็นหูมันบ่นะ
มันเห็นอยู่แต่ว่ามันเข้าไม่ได้
หมายแรกนะคะ เฮ้ยปลา เฮ้ย
เอามาไม่ใส่นี่ ไปเอากระสอบไม่ใส่
ทำไมมันอะไรเนี่ย ต้นหมาก
ไม่มีอะไรในกระไผ่
ต้นหมากหรือเปล่าเนี่ย ไปเบิ่งหมายที่สอง
โอ้ย
เก็บกลับบ้าน <coughs> จะได้กินไหมเนี่ยกุ้ง
ว้ายมันจะปลาขี้เดือด
อย่าเอากุ้งนะ <laughs> ไหนดูสิ
มันจะไปขี้เดือดน้อย โอ้ปลาขอด้วย เอาออกก่อน ว่าไปขี้เดือดไปขี้เดือดไปมกไปมกเว้ย มกให้ย้ายเลยดิ ปลาขี้เดือดไปขี้เดือด เอออันแรกไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ปลาไปมกกันก็ได้
<laughs>
หาเก็บผักกันเนี่ย
หมายที่สาม
ไม่อยู่ลึกทลา
มันโงยลงไปหนูบอกแล้ว
วันนี้ไม่ตะปาขี้เดือด เมนแห่ขากลักนี่ ปลาขี้เดือดปลาขี้เดือด เมียหัวแต่บ่คันในหลวนเฮ้ย
เอาไปใส่ ได้ต่อ โอ้ <laughs> นับตัวได้เลย เอาเงียมาเลี้ยงเนาะ หมายที่สี่ค่ะ เอาขึ้นวางไว้วางไว้เลย อันนี้อยู่เทิงโคกปะนี่มันสิเข้าบ่ โอ
ปลาขี้เดือ
้ กุ้งมีจักตัวไหมน่ะ
มีอยู่3ตัวอยู่ด้วยล่ะ
เราจะเอากุ้งนะ
ปลาขี้เดือไปมุกแล้วหลด ใส่
วางไว้นี่ก่อน
เอานั้นมาใส่เลย
หมายที่5นะ
ก็ไปดีเหยื่อเหลือแล้วก็ไปใส่น้ำผู้ใหญ่บ้านดี เนาะ
บอกแล้วมันอยู่เทิงโคก
อันนี้ได้อยู่4ตัว
หมายสุดท้าย หมายสุดท้ายมันหมานแน่กุ้งอะกุ้ง กุ้งจ๋า โอ้ย
อันนี้ปลาหมัด
<laughs> หมานบ่
อันนี้ปลาหมัดนะคะ
<laughs> อุ้ยนี่ไงกุ้งอ่ะ
นี่ไหม
เล็กๆน้อยๆมีอยู่
ตัวนี้ดิ
ปลาหมัดพี่น้อง หมานหมานเนี่ยอันสุดท้ายอันหมานบ่ โอ้ย กุ้งไปไหนหมด โอ้ยพอดีละนับได้หอดสาวอยู่ดอก นี่มันอยู่ขอบๆนี่ป่ะนี่นะ
ไป
ไปค่ะ ได้พอปนพอเจียวอยู่ดอก
เนี่ยหัวตะบกันนี่เบิดอยู่
เอาเงียมาเลี้ยง
เอาเงี้ยมาเลี้ยงปลา
กุ้งน้อยหน่อยตัวน้อยๆกุ้งแถวนี่เพิ่นกินดิบอยู่บ่
เฮ้ยมาเหลือ
ไป น้าเป็นคนหอบ
นับก่อน
ครบแล้ว ลืมตรงไหนไม่มีแล้ว
เรื่องมึงเดี๋ยวมาวะ
ตรงนั้นมีอีกไหม บ้านกัน พอได้เจียวจ้า พอได้ป่นได้เจียวอยู่นะคะ กลับบ้านกัน กุ้งตัวไม่ใหญ่เลยนี่
คือกุ้งน้ำในบ้านเนาะ
ต้องปุ่นเพิ่นบ่หัวมันวะ
บ่ น้ำในบ้านแล้ว เนี่ยเหลือแต่นี้
กลับบ้านกันนะคะ ค่ะ ผลงานของเรา 5 ชั่วโมง อ่ะ เปลือ มีแต่ปลากีเดิด กุ้งมีแต่โตน้อยๆ
ตัวน้อยๆ หนึ่ง
ว่าแม่นพ่อได้ไปซื้อสมผักอีกบ่
เฮ้ย เอาลงหอยหมดดิ
ปลานี่บ่
ปลากีเดิด
ปลากระดี
ปลากระดี ปลาพวกนี้มีเนื้อบ่นี่
ปลาเขาบ่เลี้ยง ปลา
อันนี้ ธรรมชาติ ปลานี่เขาเฮ็ดปลาส้ม
ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติ
ปลาอันนี้เขาเฮ็ดปลาร้า
บ่
จ้า
ปลาร้า ปลาร้า
มันบ่ค่อยมีเนื้อ
ปลาร้าส้มตำ เด้กุ้ง
แม่น เฮ็ดดี โอ้ย กุ้งแม่มันเป็นแต่เป็นสิขายอันเมืองทองกันล่ะ
โอ้ย อันนี้ก็ไปใส่
อยากกิน
แม่น อันนี้ก็ไปใส่
กุ้ง กุ้ง กุ้ง
ตำมั่วตำ
กุ้ง กุ้ง
40 บาทบาทไง
โอ้ เครื่องมี เครื่องมีอยู่บ้าน ฮู้จักเฮ็ดกินกันเนาะ เออ อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเด้ อยู่บ้านนั่นน่ะ
เคียง
โอ้ย บ่ให้ล้างดอกจ้า
ข้อยจะไปซื้อกล่องโฟมมาไว้เด้อมื้ออื่นเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยจะไปซื้อกล่องโฟมมาไว้ พวกเจ้ากินแล้วใส่ถั่วนั่นโลด
หมูฮ้องก็มีแต่หมูอันเนี้ยเก่า อันเนี้ยเก่าล่ะ มื้อเลี้ยงเขาไปยาม ทำความเวยไปยาม
อย่าเปียกเบิ่ง ไม้แรกกันเนี่ย เนี่ย อยู่พุ่นมี
จะไปที่เด็ดงามจัง
เฮ็ดปลาร้านะ ยายมักเฮ็ด
มีเฮ็ดปลาแดกตากเอา
ปลาหมัด
ใส่
สะออน
นี่ยังมีเหยื่ออยู่
ยังไม่ตายครับ มันยังไม่ตาย
คั่ว
เอาออก มาออกตาก
คั่วให้จ้ะ คั่วอยู่บ่
คั่วเนาะ
อู้ อันนี้เยอะนะ
เฮ็ดปลาทิพย์
ปลาแดดเดียว
เฮ็ดปลาแดดเดียว เฮ็ดปลาวง
เนาะ น่าสิบเนาะ
โอ้ย ไปกับปั่นจักรยานไปเบิ่ง
เออ
ปั่นพอไปเก็บกับปั่นจักรยานไปเบิ่ง
เป็นปลาธรรมชาติ คือปลาแบบ
นี่กุ้งอะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้า